สวัสดีครับ พบกับบรรยากาศเย็นๆที่อู่เสี่ยน้อยการช่างนะครับ วันนี้เรามาเล่นรถเกี่ยวกันนะครับ ช่วงเย็น เนื่องจากเมื่อเช้าเราไปส่งเครื่องอัดฟางให้ลูกค้าแล้วนะครับ คันนี้ของดีเมืองตาพระยาครับ รถของทีมงานลาลาลั่นทุ่งนะครับ เกษตรพัฒนารุ่นเงินมี นี่ครับคันนี้เอามาทำท่อใหม่ครับ ท่อผุหมดครับ นี่ครับพบกับช่างของเราครับ ช่างวิ มาดูรอบๆคันกันนะครับ คันนี้รื้อทำซีรอบใหม่ครับ ปากก็จะย่นใหม่ครับ ตัดทำปากใหม่อีกครับ นี่นะครับ ช่างของเราก็ตัดรื้อปากแล้วนะครับ คันนี้รุ่นเงินมีครับ เงินมีรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิม คันนี้ก็ทำเกลียวดันมาแล้วครับ เกลียวดันมาจากอู่เสี่ยน้อยการช่างนะครับ คันนี้สเปคตัวเดิน 10 เพลาใหญ่ เครื่อง 195 ครับ เครื่องอีซู มอเตอร์แฮนด์ด็อก คันนี้ นี้ก็จะมืดหน่อยนะครับ นี่ครับมอเตอร์ มองไม่ชัดครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อันนี้เป็นมอเตอร์แฮนด์ด็อก ตัวนี้โซ่ 43 ข้อหรือ 42 นี่แหละครับ เป็นรถช่วงสั้น นี่ครับทำท่อใหม่ จะมาดูภายในตู้ก่อนนะครับ นี่ คันนี้ก็รื้อทำซีรอบใหม่เหมือนกันครับ ใส่น้ำใหม่ คันนี้เหมาะกับพื้นนาภาคอีสานครับ นาเล็กๆ นี่นะครับ ตัวนี้วงเดือน 4 ตัวนะครับ ตู้สั้น ปากก็จะอยู่ประมาณ2 เมตร 8นะครับ คันนี้ นี่ครับ บรรยากาศเย็นๆหน้าอู่ อู่เราก็ซ่อมทั้งรถเกี่ยวทั้งรถอัดฟางนะครับ รถอัดฟางก็จอดอยู่ ตอนนี้อยู่2คัน ฝั่งนั้นอีกคันหนึ่งครับ เมื่อเช้าไปส่งคันหนึ่งครับ 224 ไปส่งอยู่บ้านล้างเชิง ตอนนี้งานอัดฟางของเราซ่อมรถอัดฟางของเราก็เกือบจะหมดแล้วครับ ซ่อมเกือบเสร็จทุกคันแล้ว เราก็มาลุยงานรถเกี่ยวกันต่อนะครับ คันนี้เพิ่งมาจากเกียวนาปรังที่ตาพระยานะครับ นาบ้านนะ ตอนนี้ช่างวิเขาจะถอดปากฉลามออกนะครับ คันนี้ตัวแรงแห่งตาพระยานะครับตัวเล็กครับแต่จี๊ดครับคันนี้
แต่คือ
<laughs> บิวมาจากเสี่ยน้อยนี่แหละครับเป็นคนบิวมาคันนี้ นี่ครับดูรอบๆคันกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง Isuzu นะครับ195นะครับท่อได้ท่อ ช่างคล้าวครับท่อสูตรมหาควย เนี่ยครับปลายจะแหลมหน่อย ลูกค้าท่านใดสนใจเช็คซ่อมรถเกี่ยวข้าวรถอัดฟางติดต่อได้นะครับ อู่เสี่ยน้อยการช่างนะครับอยู่บ้านหัวแรด หมู่8ตำบลทมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ อู่ของเราจะดังในเรื่องซ่อมเครื่องอัดฟางนะครับ อย่ามาดิ ตื้อ
บันตี
บะกัด กัดคลือเลย ไอ้กัดลือบาหลอด กัดคลือเลยกัดคลือเนาะ กัดลือเนี่ยเลยเนี่ยไวเละจอ บ้านนะ ไวเจ้าเลย ตื้อเตียนเจง ช่างวิของเราถอดไม่ได้สักทีครับเอาได้แล้วครับ เสร็จเลยเสร็จเลย โอ้เจ็บอันนี้ครับ อ๋อทีซะ อ๋อ อันนี้ก็ถอดได้ฝั่งหนึ่งแล้วครับ อันนี้จะกลับมาแรงอย่างนี้นะครับ นาปีสุรินทร์นะครับ ตัวทีเด็ดแห่งตำบลครับคันนี้ รถก็แรงครับ คนขับก็แรงกว่ารถอีก ดีนะคนขับไม่อยู่ครับคนขับ <laughs> ปีนี้จัดเต็มระบบครับ แบบจวดๆครับ มานะ มากัดวะกัดแก๊ส มาบะกัดนะ อยู่สนี่มากัดนี่ ขนาดกรมสันหินเทียกัดปีใจเลย น็อตนี่ดอกมาที่ใช่จำ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเสี่ยน้อยรถอัดฟางซิ่งด้วยนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับ สวัสดีครับ